คู่มืออธิษฐานและอดอาหาร สี่สิบ วันเพื่อประเทศไทย โดยเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ร่วมกับ กปท และกปภ ส่งพระพรจากรุ่นสู่รุ่น สี่สิบ วันอธิษฐานแห่งชาติ Pray for Thailand Podcast
วันที่ สี่ พฤศจิกายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม ในหัวข้อ ทำแม่น้ำในที่แห้งแล้ง ข้อพระคัมภีร์สำหรับการท่องจำในอิสยาห์บทที่ สี่สิบสาม ข้อที่ สิบเก้า นี่แน่ เรากำลังทำสิ่งใหม่ๆ บัดนี้มันงอกขึ้นมา เจ้าไม่เห็นหรือ และเราจะทำทางในถิ่นทุรกันดารและแม่น้ำในที่แห้งแล้ง ตั้งแต่ปฐมกาลเราได้เห็นพระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงโลกและสิ่งแวดล้อมจากที่รกร้างว่างเปล่า เต็มไปด้วยน้ำและความมืด เมื่อพระองค์ทรงเนรมิตความสว่าง แยกน้ำออกจากแผ่นดิน มีดวงดาวส่องสว่างในจักรวาล มีพืชพันธุ์ธัญญาหาร มีสัตว์ตามชนิดของมัน สุดท้ายทรงเนรมิตมนุษย์ตามพระฉายาของพระเจ้า พระองค์ทรงเปลี่ยนครรภ์ที่เป็นหมันของนางซารา ให้เป็นครรภ์ของพงศ์พันธุ์อับราฮัมที่ยิ่งใหญ่ ปฐมกาลบทที่ สิบเอ็ดทรงเปลี่ยนนิสัยของยาโคบและนำท่านกลับมาคืนดีกับเอซาว และทรงนำครอบครัวใหญ่ของยาโคบกลับสู่แผ่นดินบ้านเกิดได้อย่างอัศจรรย์ พระเจ้าทรงสามารถเปลี่ยนวิกฤตการณ์ที่เลวร้ายให้เป็นผลดีแก่ลูกของพระองค์ได้เสมอ ให้เราคาดหวังในการช่วยเหลือจากพระเจ้า แล้วเราจะได้รับ พระเจ้าจะทรงทำทางน้ำในทะเลทรายเพื่อท่าน ปรับที่สูงต่ำให้ราบเรียบเพื่อการเดินทางของท่าน ดังนั้นไม่มีวิกฤตการณ์ใดที่เกินความสามารถของพระเจ้าที่จะเปลี่ยนให้กลับสู่สภาพดี เมื่อเราอธิษฐานทูลขอพระเมตตาคุณและฤทธานุภาพที่ยิ่งใหญ่จากพระเจ้า และท่านจะเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำทางในถิ่นทุรกันดารเพื่อท่านอย่างชัดเจน พระองค์ทรงสามารถเปลี่ยนข่าวร้ายให้กลายเป็นข่าวดีสำหรับเรา เหนือสิ่งอื่นใด ในฮีบรูบทที่ สิบสาม ข้อที่ แปด พระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิมทั้งวันนี้และวันนี้และตลอดไปเป็นนิจ ดังนั้นเราจึงพักพิงอยู่ใต้ร่มพระคุณของพระองค์อย่างเบาใจ เนื่องจากองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า ในประวัติศาสตร์พระเจ้าทรงอวยพรและพิทักษ์รักษาบรรพบุรุษแห่งความเชื่ออย่างอับราฮัม อิสอัคและยาโคบ ให้ท่านเหล่านั้นส่งต่อพระพรและพระสัญญาไปสู่พงศ์พันธุ์อีกหลายรุ่นอย่างไร พระองค์ก็ทรงสามารถส่งต่อความเชื่อและพระสัญญาที่มีต่อคุณไปสู่ลูกหลานของคุณในอนาคตต่อๆไปด้วย ท่านเคยมีบรรพบุรุษแห่งความเชื่อในครอบครัวท่านหรือไม่ ผู้ที่ได้เริ่มต้นพระพรและส่งต่อพระพรจากพระเจ้าไปสู่วงตระกูลของท่าน แม้ว่าท่านจะเป็นคริสเตียนรุ่นไหน ขอให้ท่านได้ส่งต่อและต่อยอดพระพรจากรุ่นสู่รุ่นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด อิสยาห์บทที่ สี่สิบสาม ข้อที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เพื่อให้น้ำดื่มแก่ชนชาติผู้ที่เราเลือกสรร คือชนชาติที่เราปั้นเพื่อเราเอง เพื่อเขาจะกล่าวคำสรรเสริญเรา ให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยกัน ข้อแรก พระบิดาในสวรรค์ ข้าพระองค์เชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อผู้ที่เชื่อฟังพระดำรัสของพระองค์ ข้าพระองค์จะเสาะแสวงหาพระสัญญาแห่งอับราฮัมในครอบครัวของข้าพระองค์ ขอทรงโปรดทำถิ่นทุรกันดารในชีวิตของลูก ให้อุดมสมบูรณ์ ให้ลูกได้เป็นต้นตระกูลแห่งความเชื่อ และผู้ส่งต่อพระพรที่ยิ่งใหญ่จากรุ่นสู่รุ่น สอง อธิษฐานเผื่อจังหวัดเชียงราย ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคริสตจักรและคริสเตียนในจังหวัด การขยายอาณาจักรของพระเจ้า สุดท้ายนี้ หากพี่น้องมีพระพรแบ่งปัน สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้ เพื่อเป็นพระพรร่วมกัน ขอเชิญชวนพี่น้องกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้เนื้อหาทั้งสิ้นนี้ปรากฏแก่พี่น้องทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน